สวัสดีผู้ติดตามทาง YouTube และผู้ที่กำลังรับชมสุคนค่ะมื้อนี้กลับมาพ้อกันกับเหมียวคือเก่ากับบรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศอยู่กลางท้องไร่ท้องนาอันนี้ก็คืออยู่ทงนาของเหมียวเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศทางพุ่นตะเว็นกำลังขึ้นแล้วค่ะ เป็นบรรยากาศดีๆแบบนี้ รับบรรยากาศดีๆกับสายหมอก อ่อนๆนะคะมื้อนี้ก็เป็นรู้สึกว่าอากาศเย็นอยู่จักหน่อย แต่ยังบ่เย็นส่ำสองสามมื้อที่แล้ว รอบบรรยากาศเมื่อสองสามมื้อที่แล้วค่ะหมอกลงหลายค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศดีแฮงแต่สำหรับมื้อนี้อากาศก็เย็นคือเก่าละค่ะแต่ยังบ่เย็นส่ำสองสามมื้อก่อนหน้านั้นก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนำเด้อค่ะบรรยากาศเปลี่ยนอีหยังก็เปลี่ยนไปก็ขอให้รักษาสุขภาพร่างกายสุขคนให้แข็งแรงแข็งแรงอยู่เป็นอ่าอยู่เป็นให้กำลังใจกับเหมียวไปโดนๆนะคะขอให้ร่ำขอให้รวยสุขูสุขคนเด้อค่ะแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ